โอ้ เพนกวินมาแล้วเพนกวินมาแล้ว
นะครับ เพนกวินที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เนี่ยเป็นเพนกวินสายพันธุ์ฮัมโบนะครับ อาศัยอยู่ในเขตอบอุ่น นะครับอาศัยอยู่ในเขตอบอุ่นอยู่ในแถบชายฝั่งประเทศชิลีเปรูนะครับ
น้องอุ้มเห็นเพนกวินไหมลูก
ในแถบชายฝั่งประเทศชิลีและเปรูเนี่ยเขามีเพนกวินสายพันธุ์นี้นะฮะอยู่จำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ
โอ้เขาทำอะไรนะก็เล่นน้ำป่ะน้องเติร์ดเพนกวินน่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาพยายามให้ปลาซึ่งในตัวปลานั้นมีวิตามินนะครับ มี วิตามินเสริมในตัวปลา ซึ่งเราเตรียมไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวรอปลารอเพนกวินมาครบกันก่อน ปิดท้ายด้วย ใครเอ่ย
ไหนไปดูซิมีเปล่า
เต่าหรือฮิปโปฮิปโปเห็นแต่หลัง
ไหนฮิปโป พี่อุ้มเจอยังเจอฮิปโปยัง
แต่หลังว่านอนมุดน้ำอยู่
โห นั่นไงฮิปโปอ่ะ ไหนนะ เห็นแต่หลัง พี่อุ้มระวังตกนะลูก โอ้ เห็นแต่หลังอ่ะตัวเบลอเลย เขาบอกว่า56 ปีนะ
ตัวอะไรครับตัวอะไรครับ
เห็นยังพี่อุ้ม เห็นยัง เป็นไง ตัวใหญ่ไหม
เออป่า
มีแบบฝั่งนี้แบบโอ้โหนี่ กี่ตัวเนี่ย2 ตัว เยอะมาก ไปเราไปดูตรงนู้นดีกว่า โอ้ยมีอีกแล้วเจออีกแล้ว เอางี้ไปดูอะไรกันไปขึ้นไปเร็ว ดูสิข้างบนมีอะไร อึ๊บโอ้ย มีอะไร ว้าว รับคอยาว กรงนกใหญ่ Forest of Asia ช้างเอเชีย ศูนย์บริการ โซนพาเหรดนกกาบบัว บัวแดง กระทิง
เห็นยังเห็นแรดยังมันตารู้จักแรดด้วยเหรอพี่รู้จักแรดปะ โหนี่ไงเห็นตัวจริงใกล้ๆเลยอ่ะ ทำไมกลิ่นรุนแรงจัง <laughs> ว้าว โอ้เขามีเขาเรียกว่าอะไรนะเขาจะเอานอเหรอ ไม่ใช่เนี่ยเขามันอะ ว้าว น้องเตยไปดูนกแล้วนกอะไรคอยาวๆนกอะไรนะฟลามิงโก้เหรอเหมือนอะไรนะ เหมือนที่ไหนนะลูก ที่เราไปดูอ่ะ เออใช่สวนสัตว์โคราช แมวไปดูข้างหน้าดีกว่า เตยดูนั่นนี่เองไปดูสิ ใช่ไหมใช่รถฟาไอใช่นกฟลามิงโก้ไหมสรุปแล้ว แมว แวะซื้อน้ำให้ลูกกินเลย
เสือนอน
ไหน
เสือนอนไม่เสือหัวทิ่ม
<laughs>
เสือมันนอนหลับ
คือเขานอนหลับเหรอ
ข้ามไปลูกข้ามไป
เว้ยคุณพระ
เออ
เปิดเลยว้าว ต้นนั่งต้น
โอ้ยฟาดหน้าลูก
ไหนไปดูซิข้างหน้ามีอะไรเติร์ด โหขึ้นสูงเลยนะเนี่ยขึ้นไหวปะเนี่ย ไหนขึ้นไปดูซิ พ่อจับมือลูกหน่อย แม่เหนื่อยแล้ว โหยสูงจังเลยอ่ะ
แข็งแรง
โห ลมเย็นจังเลย โอ้ยมีน้ำตกด้วย
ทำหลังคาเลยอุ้มกันนกกันอะไรออกไปเนี่ย ว้าว เยอะมากโอ้โหน้ำกระเด็นใส่
โหยเย็นจังเลยอ่ะ
ในถ้ำเข้ามาในถ้ำ
ดีจังเลย
น้ำตก
อ่ะ ไอ้นกอะไรอ่ะ ไป เขาคาบนี้ไปทำรังเหรอ โอ้พี่อุ้มลงไปถึงก่อนเลย
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆลูก
ถึงเป็นคนแรกเลยอ่ะ
สาธิตการให้อาหารแมวน้ำ โชว์ความน่ารักแบบของแมวน้ำ
ไหนแมวน้ำมาตรงไหนเขาแสดงตรงไหนอะ ไปดูข้างหน้าดีกว่าอันนี้เป็นช้าง
มีกระทิงด้วย
มีไหม
เอาหญ้ามาด้วยโอ้โห ถือหญ้ามาด้วย
โอ้ไปเอาหญ้ามากินหน่อยนะพี่อุ้มดูสิ มาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว ช้างเขามาแล้ว ว้าวเติร์ดเห็นยังเติร์ดเห็นยัง <laughs>
แข่งช้าง
โอ้น้องเติร์ดไม่สนใจใครเลย
เฮ้ยบัวแดง
ไหน
นี่ไง
โอ้พี่พ่อเต่านี่ข้างใครวัวแดงไหน
บัวแดงบัวแดง
มันหุ่นเนาะหรือมันเป็นวัวจริงๆอ่ะ
ตัวจริงๆ
ทำไมมันยืนนิ่งอ่ะพ่อเต่า
งั้นมันยังกินขยับ
เอาเหรอ โอ้มันเหมือนทำตัวนิ่งๆ
บัวแดงอะไรเนี่ยวะ
สรุปแล้วมันเป็นหุ่นหรือมันเป็นวัวจริงๆอ่ะ
จริงนะ แย่งของนะครับ
ลิงปลาลิงปลา
ตัวไม่เหรอ ฮะ
อ๋อลงเข่าแล้วนะ น้องเติร์ดง่วงเปล่า
หลับแล้ว